I don't know what you heard about me.
อึด ยาว ใหญ่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราสองคนจะพาไปทำความรู้จัก All New Mitsubishi Triton
I don't know what you heard about me.
FMG feat Rara, King Look We and the Zone T Team.
All New Mitsubishi ตัวนี้มันอึดขึ้นไหมคะน้องแบง
มันอึดแน่นอนเลยครับพี่พึ่งตัวนี้นะครับได้เครื่องยนต์มาใหม่นะครับเครื่องยนต์ Hyper Power 2.4 นะครับ184แรงม้านะครับเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดเลยมิตซูการันตีมาเลยนะครับว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ไม่สามารถใช้อะไรของเครื่องเก่าได้นะครับผม
โอ้ก็แสดงว่าเครื่องชุดไม่นี้เป็นชุดไม่อย่างแน่นอนใช่ไหมคะแบง
แน่นอนครับผม
อึดมากค่ะ
อึดแน่นอน
แล้วมันยาวขึ้นไหมคะน้องแบง
ใช่ครับมันตั้งยาวเลยก็มันตั้งลึกด้วยนะครับ แล้วมันตั้งทอดตั้งไส้ได้ด้วยนะพี่พึ่ง
อะไรคะถังทอดถังไซ
ฝ้าทายครับฝ้าทายทอดได้ครับมันทอดได้
อ๋อป้าทาย อ๋อป้าทาย
ฝ้าทายทอดได้90 องศานะครับผม
อ๋อ
ตอบโจทย์ในการใช้งานเยอะเลยนะครับ
มันดูใหญ่ขึ้นนะ
มันก็เยอะเลยครับใหญ่ขึ้นด้วยหน้าจอทัชสกรีน ขนาด 10 นิ้วมีระบบ Apple CarPlay Android Auto MM Link และการในส่วนของ สายชาร์จแบต Type C Type A ด้วยนะครับ
เกียร์มันจับกระชับมือดีนะ
ใช่ครับ กระชับมือนอกจากจับกระชับมือแล้วนะครับตัวนี้นะครับเปลี่ยนการเข้าเกียร์มาไม่กันเป็นการยกเว้นในการเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นการ ยกเว้นนะครับในการถอยหลังและมาพร้อมระบบ 4 wheel 4ระบบนะครับมี 2H CH CL และการในส่วนของระบบ Diff Lock นะครับ
อึดยาวใหญ่ยังไม่พอหน้าตาดีอีกต่างหากนะเราอะ
มันใช้อยู่แล้วครับผมออกแบบมาไม่แบบฮันนี่คูมนะครับ
อะไรนะฮันนี่โคมเอาไปโซ่น้ำบ่น้อง
ไม่ครับคูบกระจังหน้ารถครับไม่ใช่
อ๋อ
กระจกจะออกแบบดีไซน์ขนาดใหญ่และกว้างนะครับมีรูกว้างด้วยข้างในนะครับช่วยระบายความร้อนในส่วนของตัวเครื่องยนต์และการในส่วนของหม้อน้ำได้ดีนะครับเป็นไงล่ะพี่พึ่งตั้งอึดตั้งยาวตั้งใหญ่ไหมครับ
สุดยอดมากเลยค่ะน้องแบงค์และที่สำคัญ All New Mitsubishi Triton มาในราคาเพียง 699,000 บาท
699,000 บาทและพิเศษสุดออกปุ๊บรับปั๊บ
รับอะไรคะน้อง
เม็กยางออฟโรดไปเลยพี่พึ่ง
โอ้ สนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของทักแชทมาเลยนะคะ
King Look.